สวัสดีครับวันนี้เราไปเจอ ที บี สองหนึ่ง ที่มันราคาถูกมากเลย อยู่ที่ตัวประมาณ สี่ร้อย บาทนะครับ พอดีผมไปอ่านในกลุ่มมา ในกลุ่มมาแล้วเขาบอกว่าเขาวัดดวงดูครับ มันได้เป็นชิปใหญ่ครับ โดยตัว ที บี สองหนึ่ง ตัวนี้น่าจะเป็นงาน Copy นะ แต่ว่ามันจะเป็น ไอ ซี ชิปใหญ่อยู่ที่เป็นเบอร์ สามหนึ่งหนึ่งหก ดี สอง ครับ โดยร้านเนี้ยครับมันจะมีชิปให้เลือกอยู่ สอง ชิป ให้คุณดู ผมจะกดเข้าไปดูให้ดู นี่ เอาค้างอีก นี่ครับ มันจะมี Original Chip กับชิปทางเลือกครับ ให้เรากดที่ Original Chip นะครับ ราคามันจะอยู่ที่ สามเก้าเก้า ครับ ถ้าเป็นชิปทางเลือกคิดว่าน่าจะเป็นชิปเล็ก อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าผมไปอ่านในกลุ่มมาเขาจะซื้อตัวนี้กัน เป็น Original Chip ก็คือราคาจะอยู่ สามเก้าเก้า ก็คือถือว่ามันคุ้มนะ ถ้าราคาเนี่ย เป็น ที บี สองหนึ่ง แต่เขาบอกว่ามันเหมือนว่ามันเป็นงาน Copy อ่ะ มันเหมือนไม่แน่ใจว่าบริษัทโรงงานอะไรมันทำ ถ้าคุณอ่านในคอมเมนต์ดูนะ เนี่ย ที บี สองหนึ่ง อ่านคอมเมนต์ดูก็ได้ครับ นี่ครับ คนเขาก็บอกว่านี่ครับ ชิปใหญ่แท้แน่นอนตรงปกครับ นี่ แต่ถ้าอันนี้จะเป็นชิปเล็ก ชิปเล็กก็ราคาจะถูกกว่า ให้เราเลือกเป็น Original Chip ครับ จะเป็นชิปใหญ่ อืม นี่ครับ ก็คือได้ดาวเยอะอยู่ ไม่มีคู่มือ แต่เขาบอกว่าเวลาเชื่อมต่อมันจะเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะชื่อเป็น ที บี สองหนึ่ง หรือเปล่า นี่ครับ อันนี้ก็คนเขาซื้อมาแต่เขาไม่ได้แกะชิปให้ดู นี่ครับ เดี๋ยวลองลองอ่านดู อ่านดูครับ แต่ว่ามันเป็นไขควงรุ่นสีส้มแป๊ดนะ สีส้มแป๊ด อืม ลองอ่านคอมเมนต์ดูก็ได้ครับ ใครสนใจก็ไปลองวัดดวงครับ นี่เห็นปะชิปใหญ่แน่นอนครับ เพราะว่า ไอ ซี ตัวนี้แค่ชิปตัวหนึ่งก็ตัวละร้อยแล้ว สองตัวก็สองร้อยแล้วครับ ที่เหลืออีกสองร้อยก็คงเป็นอุปกรณ์ของมัน เพราะว่าก็โอเคเลยนะ ในราคา สี่ร้อย บาท อืม เดี๋ยวลองอ่านพวกรีวิวไม่ค่อยดีดิ จะเป็น จะเป็นแบบไหนบ้าง ส่วนใหญ่เขาเลือกแต่ Original Chip ทั้งนั้นเลยเห็นไหม Original Chip ไม่มีใครเลือกไอชิปทางเลือกเลย นี่ ลองดูนี่ครับ อันนี้มีคนให้แค่สองดาว เขาบอกว่าตัวขยายนี่ไม่ใช่ของแท้นะ จะพิมพ์ด้วย Audio ใช่ไหม อ๋อ แผ่นเพจมันไม่ได้พิมพ์มาครับ นี่ จริงๆก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวไงผมว่าผมจะสั่ง สั่งดู แต่ว่าผมก็ยังมีบอร์ด ที บี สองหนึ่ง เหลืออีกเยอะเลย ก็เลยคิดอยู่จะสั่งดีหรือเปล่าเนาะ นี่ครับ หกวันก็ได้ของแล้วครับ ลองอ่านคอมเมนต์ดูครับ ถ้าอยากได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ เผื่อสนใจนะครับ ไปลองสั่งกันดู เดี๋ยวลองกดโค้ดส่วนลดด้วย มันก็น่าจะได้ส่งฟรีกันนะ โอเคนะ ไปลองกันดูครับ แต่ว่ามันเป็นร้านต่างประเทศนะ ไปแล้วครับ สวัสดี